ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอหรือเรียกอย่างหนึ่งคืองานสมปักปูมค่ะสามตะกอทอมือขนาดผ้า1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆค่ะนุ่งแบบแม่นางการะเกดค่ะพี่ๆค่ะสามารถนุ่งโจงได้นุ่งชายพกได้นุ่งหน้านางได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ1 คูณ 3 เมตรยาวๆเลยค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกกันนะคะ พี่ๆขามาค่ะ ผืนแรก ผืนนี้ค่ะพี่ๆขาผืนแรกเลยค่ะ จะออกเป็นผืนท้องผ้าตรงกลางนะคะ พี่ๆขาจะเป็นลายดอกพิกุลค่ะ ดอกพิกุลท้องผ้าจะออกเป็นสีเหลืองค่ะ เหลืองทองและก็แซมด้วยเขียวค่ะ พี่ๆขานี่ค่ะ เป็นงานทอตีเกลียวนะคะ พี่ๆขาสีจริงประมาณนี้เลยจ้ะสีออกเป็นเหลืองทองเหลือบเขียวค่ะ พี่ๆขาแล้วก็มีหน้านางตรงนี้ค่ะ พี่ๆขาเป็นหน้านางตรงนี้จ้ะ หน้านางสวยงามมาก สีแดงทอสลับกับลายดอกพิกุลค่ะ สวยงามมาก1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆค่ะสนใจผืนนี้กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้เลยค่ะพี่ๆค่ะในราคา 4,390 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนที่ 2 ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะ เป็นลายดอกหลวงชัยค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสีดำค่ะพี่ๆค่ะ สีดำสนิทตัดด้วยสีขาวค่ะ ขออภัยค่ะ ตัดด้วยสีแดงนี่ค่ะ สีแดงโอบด้วยขาวค่ะพี่ๆค่ะดอกหลวงชัยดอกโบราณสวยงามมากนี่ค่ะ ผืนนี้นะคะจะเป็นหน้านางจั่วค่ะพี่ๆค่ะทอสลับกับสีพื้นสีแดงก็จะตรงนี้ก็จะเรียกว่าจั่วค่ะ สลับกันสวยงามมากค่ะ สนใจกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ดอกหลวงชัย 4,390 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะ ท้องผ้าจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ สวยงามมากเช่นกันค่ะผืนนี้ค่ะ ลายโฮลเปราะลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะ1 คูณ 3 เมตรเลยค่ะพี่ๆค่ะหน้านางตรงนี้ค่ะพี่ๆจะเป็นสีแดงค่ะ ทอสลับกับจั่วเช่นกันค่ะ เป็นงานลายโบราณนะคะพี่ๆค่ะกด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 4,390 บาทค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่ 4 ค่ะผืนสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นลายโบราณลายเต่างับค่ะพี่ๆค่ะงับเงินงับทองเนาะท้องผ้าจะออกเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดด้วยเหลืองทองเขียวค่ะ มาดูหน้านางกันค่ะพี่ๆค่ะหน้านาง จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงแล้วก็ทอสลับด้วยลายเต่างับค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมาก กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะผืนนี้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ 4,390 บาทค่ะ เรามาชมโดยรวมทั้ง4ผืนเลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจผืนไหนทักถามมาหาอ้วนได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยขออภัยค่ะ กดติดตามYouTube ให้ด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของอ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ